สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะอยู่กับร้าน Tee SuperBike นะคะ อยู่กับทรายแล้วก็
มาครับ
หน่อย
มาร์คเป็นตัวของตัวเอง มาร์คผิดตรงไหน
ค่ะวันนี้จะพามาดูรถนะคะสี่คันจอดตรงนี้เนาะมาดูกันค่ะว่ามีรุ่นอะไรบ้าง เริ่มที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้จะเป็น Yamaha อาร์ วัน ปี สองพันสิบแปด นะคะ เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คันนี้จัดเป็นไฟแนนซ์ตะวันออกดาวเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ตรงนี้ฟรีค่าดำเนินการนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลย ค่างวดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาท หกสิบ งวดนะคะ คันนี้นะคะ Quick Shift Up Down สามารถใช้งานได้ปกติได้เป็นท่อ Full เจ พี งานไทยนะคะ กุญแจมีให้สามดอกนะคะ แต่ว่าวันนี้เอามาแค่ดอกเดียว คันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เป็นโมตุน วี สามร้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะ ก็คันต่อไปนะคะจะเป็นคันนี้ก็เลขเก้าห้าเก้านะคะ คันนี้รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะน้องมาร์ค
อันนี้รายละเอียดนะครับเนี่ยของแต่งมีปั๊มบนปั๊มล่างนะครับของแบมโบ
อ่าแล้วก็จะได้เป็นโชคโชวานะคะ
อ่าแบมโบ อ่าก็กันสะบัดโอลินอ่า ยางหน้าหลังพิลลี่
รับโซ่สามหน้าหลังดอกยางเหลือๆเลยนะคะคันนี้ เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ตะวันออกค่ะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการ ค่างวดจะอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาท หกสิบ งวดนะคะ ก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องเนาะ
โอเคประมาณนี้ครับ ต่อมาเป็นคาวาซากิ แซด เก้าร้อย เอ บี เอส เอส อี นะครับคันนี้ เปิดเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
เป็น เอส อี Special ปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กิโลนะคะ ไฟแนนซ์ตะวันออกค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่างวดอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสิบสี่ บาท หกสิบ งวดนะคะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องกัน มันติดมือค่ะ แต่ว่าเบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
ต่อมา
ต่อไปค่ะเป็น
เป็นครับ
แซดแปดร้อย ปี สองพันสิบหก นะคะ
อันนี้เปิดเงินสดอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ
อ่ะ เลขไมล์นะคะ คันนี้วิ่งไป สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ ไฟแนนซ์ตะวันออกดาวเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาท ค่างวด สี่พันสี่ร้อยสี่ บาท สี่สิบแปด งวดค่ะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องนะคะ
ใช่ครับ ถ้าสมมุติอยากออกรถสีคันนี้ต้องใช้อะไรบ้างครับ
อ่า เอกสารแล้วแต่อาชีพนะคะ สมมติลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทจะใช้เป็นสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน แล้วก็ statement หกเดือนนะคะ ถ้าค้าขายก็จะเป็นทะเบียนพาณิชย์ ทะเบียนการค้า หรือว่าใบค้าของเก่า หรือว่าถ้าเป็นพวกอาชีพอิสระก็จะเป็นพวกทวิห้าสิบ เอกสารยื่นภาษีบุคคลประมาณนี้ค่ะ ก็
ถ้าสมมุติว่าฐานเงินเดือนต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ฐานเงินเดือนคร่าวๆจะอยู่ที่สามเท่าของค่างวดนะคะร้านเรานะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ แล้วก็เราจะ service ให้พร้อมใช้งานทุกคันนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คความร้อนระบบเบรกระบบไฟให้ก่อนทุกคันค่ะ ลูกค้าเอาไปก็สามารถเติมน้ำมันขับได้เลย หน้าร้านอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวปักหมุดใต้ใต้คลิปนะคะโอเค
ใต้คลิปครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเพจร้านชื่อ Tee SuperBike นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะโอเค
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ช่องทางไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถทักเพจสอบถามหรือว่า add ไลน์มาสอบถามได้ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย